วิธีการปิดการขายโดยมองโลกมองไทย By ธีระภัทร์ในยุคนี้ยุคข้าวยากหมากแพง ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า ทุกสิ่งทุกอย่างพลังงานที่เราจะต้องซื้อเข้ามา มันล้วนแต่เป็นต้นทุนหลักของธุรกิจเท่านั้น หลายคนอาจจะมีปัญหาเรื่องค่าไฟแพง แรงดันตก ระบบไฟฟ้าไม่เสถียร สิ่งนี้คือปัญหาหลักของกลุ่มผู้ใช้ไฟ ในฐานะที่ผมเป็นช่างไฟในตำนาน ผมก็จะแบ่งปันประสบการณ์และสิ่งต่างๆ ให้กับลูกค้า แต่ถ้าเกิดลูกค้ารู้สึกกังวล เราเองก็จะต้องไขข้อข้องใจว่า สิ่งที่เขาอาจจะกังวล ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขที่มันไม่ยั่งยืน ปัญหาเรื่องอายุ ระยะเวลาหรือความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นกับในระบบเขา เราเองก็ต้องสื่อสารในทางตรงในข้อมูลที่ถูกต้องเท่านั้นกับลูกค้า เพราะฉะนั้นลูกค้าสมัยนี้เขามีข้อมูลเยอะกว่าเรามาก และข้อ 3 ถ้าเกิดเขาปฏิเสธที่จะซื้อสินค้ากับเราเราก็บอกว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธได้ แต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขาพิจารณาได้ด้วยเช่นเดียวกัน และข้อ 4 เมื่อเขาใช้แล้วจะรู้สึกเป็นอย่างไร แน่นอนเลย คุณจะมีพลังงานที่ลดลง ระบบไฟฟ้าคุณจะเสถียรมากยิ่งขึ้น และคุณอาจจะมีโอกาสเพิ่มโหลดได้โดยไม่ต้องตั้งหม้อแปลงใหม่ หรือขยายรายการผลิตใหม่เพิ่มเติมเลยก็เป็นได้ และสุดท้าย อารมณ์และความสบายใจของลูกค้าจะเกิดอะไรขึ้น ในเมื่อเขาไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเป็นเบี้ยหัวแตก ช่างไฟที่ดูแลในโรงงานเขาก็งานน้อยลง และค่าใช้ไฟค่าพลังงานไฟฟ้าก็ลดลงตามไปด้วย เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องค่าไฟรายเดือนเกิดลดลง การเพิ่มโหลดได้ก็เพิ่มได้ หรือแรงดันไฟฟ้าที่มันตกที่มันไม่เสถียรก็หายไป และที่สำคัญ ช่างไฟที่จะอยู่กับโรงงาน เขาก็จะมีอายุงานที่ยาวนานเพิ่มขึ้น โดยเขาไม่คิดจะลาออกกลางคัน เพราะว่าโรงงานนี้มีแต่ปัญหาเยอะเหลือเกิน แค่นี้ครับ วิธีการปิดการขายที่สามารถนำไปใช้ได้กับทุกวงการ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ